มันมันจะไหลลงไปเลยนะ
ใช่ไหมครับ
บรรยากาศข้างบน
ผมจะให้มีแบบนี้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกชันตาเถรนะคะทุกคน เรากำลังเดินลงไป ที่น้ำตกกัน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทางลงน้ำตกชันตาเถรนะคะทุกคน
ถึงว่าถึงว่าดีมันยังไงแล้วก็
เรากำลังเดินลงไปที่น้ำตก กัน ดูบรรยากาศข้างทาง
น้ำน่าจะไปแรงนะ
ใช่ ดูเสียงน้ำสิ ได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ
อืม
ทางลงเป็นดิน
จริง
ทางลงเป็นดิน
ก็น่าจะมาทำถนนใหม่
อืม เขาน่าจะเพิ่งทำถนนใหม่
เขามาปูถนน ปรับถนนใหม่
เดี๋ยวเราลงไปดูน้ำตกข้างล่างเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างล่างเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินลงมาถึงชั้นล่างของน้ำตกแล้วนะคะทุกคน มากันถึงตอนเย็นนะคะ เกือบสี่โมงเย็นแล้วอะแต่คนก็ยังเยอะอยู่
น้ำเยอะเท่าไหร่นี่คงว่าน้ำเยอะ
อืม
ไม่ว่าจะเยอะกว่านี้
Welcome to เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว เขาชมพู่
เราจะข้ามไป มันข้ามตรงไหน
ไม่รู้ทางข้ามอยู่ตรงไหน
นู่นแล้ว ข้างล่างนี่
ข้างล่างเหรอ เราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นกัน อีกฝั่งของน้ำตก
คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ฮะ
ขึ้น
ใช่ ขึ้นไปทางนู้นก็ได้ น้ำตก เล็กๆ
นอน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  ขึ้นไป
อ่า <laughs> ตัวมันลื่นไง อันนี้แค่ชั้นที่หนึ่งนะเนี่ย
ฮะ
อันนี้แค่ชั้นที่หนึ่ง
ที่ใช่ไหมมัน
แล้วชั้นสูงๆอ่ะ ตรงนี้เป็นชั้นที่สองของน้ำตก
เนี่ย
ใช่ นั่นไงเขียนว่าน้ำตก ชั้นที่สอง มีปลาไหม
น้องเขาขึ้นไปฝั่งนี้หรือเปล่า ไม่เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ แต่เราไม่ไปหรอกนี่จะไป
เดินไปถ่ายตรงนู้น
เข้าไปสิ
ทางน้ำไหลแบบนี้เลยนะ
มีอะไรให้แปลกๆให้
ไม่มีปลาเลยเนาะ น้ำตกชันตาเถร ชั้นที่สอง
ชันจริงๆ
และชั้นที่หนึ่งอยู่คนละฝั่งเลยนะคะทุกคน <laughs> ดูฝั่งเรา เดินทะลุป่า วันนี้มาเดินชมธรรมชาติ ของ น้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกไหมทุกคน น้ำตกอยู่ตรงไหน นู่นอยู่ไกลๆนู่น ฮะ ไม่ไปหรอก เออ พอแล้ว ยุงเยอะ มาเที่ยวน้ำตกหรือว่า มาเก็บเห็ด <laughs> มาเที่ยวน้ำตกหรือว่ามาเก็บเห็ด <laughs> อยู่ในป่ามาก เรากำลังเดินตาม ริมน้ำตก ริมทางน้ำนะคะ เพื่อลงไปดูชั้นล่างกัน
เป็นราคาอะไรวางแล้วไม่เป็นนั่ง
มาฟังเสียงธรรมชาติจริงๆเนาะ
เดินไปฝั่งนู้นดูไหม
ทริปน้ำตกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ